สำหรับน้องๆคนไหนที่เรียนพินยินช่วงนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่าออกเสียงไม่ได้สักทีนะคะ หรือคุณครูที่สอนเด็กๆอยู่ อยากให้จำพินยินได้ เหล่าชื่อมีอีกหนึ่งวิธีวันนี้จะมาแจกให้ นั่นก็คือการออกเสียงแบบเป็นสเต็ปนะคะ อย่างเช่น ปัว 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 พัว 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 มัว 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 ฟัว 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 อา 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 อ่า แบบนี้เป็นต้นนะคะ มีคอร์สเรียนดีๆแบบนี้มากมายค่ะ ในคอร์สภาษาจีนบุฟเฟ่นะคะ อย่าลืมไปลงทะเบียนเรียนกันค่ะ เรียนครั้งเดียวจำได้ตลอดชีวิตค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย